ได้แล้วนะคะง่ายๆอ่ะทีนี้เรามาฝึกดูประโยค เวลานักเรียนเขียนประโยคได้นักเรียนต้องเขียนเป็น วันนี้ let's read ตะวัน everyday life คุณครูจะให้นักเรียนอ่านชีวิตประจำวันของตะวันว่าเขาทำอะไรบ้าง เรามาดูซินักเรียนจะเหมือนตะวันไหม Are you ready? อ่ะ อ่ะ ทุกคนอ่าน เดี๋ยวเรามาอ่านก่อนนะคะ Ready to read ตะวัน everyday life พร้อมที่จะอ่านชีวิตประจำวันของตะวันว่าตะวันทำอะไรบ้าง หลังจากอ่านเสร็จแล้ว พออ่านแล้วก็ต้องสังเกตด้วย ดู ตะวันทำอะไร เดี๋ยวนักเรียนต้องส่งประโยคคุณครู Write the sentence fifteen sentences สิบห้า ประโยคในเรื่องของตะวัน ในประโยคนั้นจะต้องมี verb นะคะ ประโยคนั้นจะต้องมี verb คือ activity กิจกรรมว่าตะวันทำอะไร จะได้ประมาณ สิบห้า หรือใครมากกว่า สิบห้า ก็ได้ แต่จริงๆ แล้วครูจำกัดแค่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ประโยค ดูที่ได้ทำได้ไหมว่าตะวันทำอะไรบ้าง Are you ready? อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ ในประโยคที่นักเรียนดูจะต้องมีอะไรด้วย จะต้องมี verb เช่น I get up คำไหนเป็น verb ลูกฮะสอนศิลป์จ๋า I get up คำไหนเป็น verb ลูก get up get up เป็น verb I เป็นอะไรลูก เป็นเป็น subject เป็นประธาน หรือเราเรียกว่าคำ pronoun ใช่ไหมคะ ใช้ถูกต้องด้วยน้องสอนศิลป์กลับไปทบทวนด้วยนะคะ อ่ะ อ่ะ โอเค Let's read. Today is Saturday. วันนี้วันอะไรลูก วันนี้วันเสาร์อะน้อง น้อง น้องสองศิลป์หรือน้องอะไรกี้เนี่ย อ่า วันนี้วันเสาร์ Today is Saturday วันนี้วันเสาร์ อ่ะ ต่อไป ไหน at อะลูก ตะวัน gets up at six เอ่อ A M คืออะไร ตอนตอนเช้า หรือเราอาจจะใช้คำว่าอะไร o'clock เลยได้ไหมลูก อ่ะ ตะวัน gets up at six o'clock เริ่มต้นตะวันทำอะไรก่อนลูก ตื่นนอนเวลาอะไร หกโมงเช้าคำไหนเป็น verb และได้หนึ่งประโยคอย่าง get up ถ้าเป็นประโยคจะบอกว่าอะไรลูก ตะวัน get up ตะวันตื่นนอน จบและหนึ่งประโยค ต่อไป next อะไรลูก อะไรอ่ะ โอ้ flirt good again first he washes his face อันดับแรกเลยก็ทำอะไรก่อนลูก ล้างหน้าของเขาได้แล้วคำไหนเป็น verb ลูก washes he washes his face ได้แล้วนะคะ ต่อไป next and brushes his teeth อะไรลูก แปรงฟันคำไหนเป็น verb ลูก brushes he brushes his teeth brushes คือการแปรงแปรงแปรงฟันของเขาเวลาเป็นประโยคก็ต้องบอก he brushes his teeth ได้นะคะ ต่อไป next after that หลังจากนั้นอ่ะ after that คือหลังจากนั้น หลังจากนั้นทำไมลูก he goes to the kitchen เขาเข้าไปในห้องครัวคำไหนเป็น verb ลูก goes ถ้าเป็นประโยคก็ได้เป็น he goes to the kitchen ได้แล้วนะคะ โอเค he goes to the kitchen he goes ครูออกเสียง es ด้วยนะลูกทำไมเติม es ลูก เพราะลงท้ายด้วย o ต่อไป and drinks milk ข้อไหนเป็น verb ลูก drink ความหมายคืออะไร ดื่ม ดื่มอะไรลูก ถ้าเป็นประโยคจะแต่งว่าอย่างไรลูก He drinks milk ได้แล้วนะคะ โอ้ได้ประโยคหลายประโยคแล้ว ต่อไป next after breakfast หลังจากอะไรลูก ถ้าคุณพูดคำนี้หลังจากอาหารเช้า good หลังจากอาหารเช้า He takes a bath เขาทำไมลูก อาบน้ำคำไหนเป็น verb ลูก take a bath นะคะ ถ้าเป็นประโยคก็คือ he take a bath เขาอาบน้ำนะคะ โอ้หลายประโยคแล้วนะลูก ต่อไป and get dressed และเขาก็ทำอะไรลูก คำไหนเป็น verb ลูก get dressed ถ้าเป็นประโยคลูก he gets dressed เขาแต่งตัวนะคะ ต่อไป next read next page อ่านหน้าต่อไป โอ้นักเรียนเต็กเลยมีอะไรไหมคะ He gets up he washes his face he brushes his teeth he goes to the kitchen he drink milk he take a bath he gets dressed ก็ breakfast ก็คืออะไรอะลูก ก็เขาดื่มนมอะใช่ไหมลูก เออเขาดื่มนมเสาร์เนี้ยก็ดื่มนมอย่างเดียวแหละเป็นอาหารเช้าเขานะคะ อ่ะ ต่อไป read next page อ่านหน้าต่อไป
Then
Then he rides a bicycle to the beach. ไปไหนลูกต่อจากนั้น ปั่นจักรยานไปไหนอะไปไหนลูก ไปชายหาด โอ้ ไปชายหาดนะลูกนะคะ the beach ไปชายหาดคำไหนเป็น verb ลูก ride หมายถึงการอะไร การปั่นหรือการขี่นั่นเอง ถ้าเป็นประโยคอะลูก He ride a bicycle to the bridge อันนี้เป็นประโยคนะคะ ต่อไป next
He
อ่า
He
He rides a bicycle around there. Around there หมายถึงว่าอะไรคะ อ๋อเขาปั่นรอบๆที่นั่น ปั่นไปรอบๆที่นั่น ประโยคนี้ซ้ำกันไหมลูก ซ้ำไหมทำไมถึงไม่ซ้ำมาลูกความหมาย อ่ะปั่นจักรยานเหมือนกัน อ๋อ อันนั้นปั่นไปชายหาด อันนี้ปั่นไปรอบๆเหรอ อ่าและคุณครูอยากให้นั่นเลยว่ากิจกรรมเขาทำอะไร คือเขาปั่นจักรยานใช่ไหมลูก อ่ะโอเค ต่อไป until
Until
twelve o'clock จนกระทั่งเวลาอะไรลูก
สิบสองนาฬิกา
สิบสองนาฬิกาก็คืออะไร
เที่ยง
เที่ยง หรือนั่นแหละใช้คำว่า at noon ต่อจากนั้น อะไรคะ at อ่านว่าไงลูก twelve thirty หรือ a half past twelve ต่อจากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ สามสิบนาทีทำอะไรลูก He has lunch at the food shop. เขาทำอะไร เขาทานอะไร ข้าวกลางวันที่ไหนลูก ที่ร้านอาหารนั่นเองคำไหนแล้วทานข้าวกลางวันนะลูก Has lunch คำว่า has ตัวนี้ความหมายเหมือนคำว่า eat eats lunch ใช่ไหมคะความหมายคำนี้ไม่ได้แปลว่ามี แปลว่ารับประทานหรือการกินนั่นเอง lunch หมายถึงกลางวันอาหารกลางวันนะคะ ได้เลยนะคะ He has lunch ได้แล้ว he has lunch ต่อไปทำไมลูก After lunch again after lunch he plays football with his friends. หลังจากอาหารกลางวันทำอะไรลูก เขาเล่นฟุตบอลกับใคร กับเพื่อนๆของเขาเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะมี friends มี s กับเพื่อนๆของเขาอ่ะประโยคก็คือ he plays football he plays football หรือจะให้เต็มประโยคเลย with his friends เขาเล่นฟุตบอลคำไหนเป็น verb ลูกคำไหนเป็น verb ลูก play good แปลว่าเล่นนะคะอ่ะต่อไป ต่อไปทำอะไรลูก เออ list next page อ่านหน้าต่อไปว่าหน้าต่อไปมีอะไร มาดูหน้าต่อไปอ่ะ After playing football หลังจากทำอะไร การเล่นฟุตบอล He goes to see the movie with his parents. เขาไปไหนลูก ไปดูหนังกับใครลูก กับคุณพ่อคุณแม่ เพราะนั่นเลยอาจจะแต่งว่า he goes to see the movie สั้นๆก็ได้ หรืออาจจะตอบ with his parents ก็ได้ หลังจากนั้นไปดูหนังนะคะ อ่ะ ดูหนัง see the movie คือดูภาพยนตร์ ถ้าเป็นประโยคก็คือ he see the movie ก็ได้ หรือ he goes to see the movie คุณครูให้หมดเลยนะคะก็สองคำนะคะ ต่อไปทำอะไรลูก The movie finish at seven p m เออหนึ่งทุ่มถูกต้องเลย แสดงว่าหนังทำไมลูก จบเวลาหรือหนังเลิกเวลาหรือจบเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ต่อไป He then he goes home ต่อจากนั้นเขาไปไหนลูก กลับบ้านหรือไปบ้าน เป็นประโยคไหมลูกไปบ้านเป็นประโยคไหม เป็นเพราะมีคำว่า goes ด้วย ต่อไป At home he reads the book. ที่บ้านเขาทำอะไรลูก เขาอ่านหนังสือ ที่บ้านก็อ่านหนังสือคำไหนละอ่านลูก Read อ่านหนังสือแล้วนะ Read the books. He reads the book ได้แล้ว ต่อไปก็ทำอะไรอีกลูก Take a bus เป็น verb ได้ไหมลูก ได้ไหมคะ ได้ He takes a bus ต่อไปทำอะไรอีก Brushes his teeth แล้วก็ทำอะไรลูก แปรงฟัน เป็น verb ได้ไหมคะ ได้ เป็นกิจกรรมได้ And go to bed and go to bed และไปนอน And go to bed and he's go to bed เอาละค่ะ มีงานนักเรียนเขียนและ งานอะไร นี่คือการอ่านและจำด้วยว่าทำอะไรบ้าง อ่ะ คุณครูให้นักเรียนทำอะไร Like the one's activity, what does he do on Saturday ยกตัวอย่างครูยกตัวอย่างประโยคที่หนึ่ง He gets up แบบนี้นะคะอ่ะให้อีกหนึ่งประโยค He washes his face แล้วก็ full stop ดูซินักเรียนมีทั้งหมดกี่ประโยค อ่ะนี่คือตัวอย่างนะคะ อ่ะสิบห้าอ่ะให้อีกหนึ่งประโยค He brushes his teeth กี่ประโยคคะ อ่าเขาตื่นนอนเขาล้างหน้าเขาแปรงฟันของเขา ต่อไปเขาทำอะไรอะลูก เขา ไปครัว ไปทานนม ไปไปทานนมแล้วไปอาบน้ำเหรอ ฮะไปไหนลูก ไปขี่จักรยานใช่เปล่าอ่ะเดี๋ยวทำเองดูซิว่านักเรียนได้อะไรบ้างนะคะอ่ะโอเคความจริงมีงานอีกเอาแค่ตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลาเพื่อนไปทางพร้อมกับคุณครูเลยอ่ะลาก่อน Happiness โอเค Good luck and happiness คือขอให้นักเรียนโชคดีแล้วก็มีความสุข Don't forget to do homework อย่าลืมทำการบ้านของครูนะคะ โอเค Goodbye see you.